ขอกล่าวคำทักทาย ครอบครัวจิตวิญญาณด้วยความรักสำหรับบทความมีชื่อว่าเส้นทางแห่งการตื่นรู้ การปลดพันธนาการและการยกระดับจิตวิญญาณ สู่มิติที่สูงกว่าเพื่อนเพื่อนที่รัก เส้นทางตื่นรู้นำไปสู่การกระตุ้นจิตวิญญาณ และการปลดพันธนาการจากแมทริกโฮโลแกรมทางโลกกายภาพ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายสูงสุดคือการเข้าสู่กระบวนการ Ascension ยกระดับจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากการยึดติดอยู่ในความถี่ต่ำของโลกสามมิติไปสู่การตื่นรู้ และการดำรงอยู่ในมิติที่สูงกว่า 5D หรือมากกว่านั้น กระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับจิตใจจิตวิญญาณ และพลังงานของตัวเราเอง เส้นทางตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คือการเริ่มมองเห็น ความจริงที่แท้จริง ซึ่งซ่อนอยู่หลังภาพลวงตาของโลกกายภาพการตระหนักรู้ถึงการเข้าใจว่าตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในร่างกาย หรือบทบาทที่สังคมมอบให้ การตื่นรู้นี้เกิดขึ้น เมื่อเราเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต และเริ่มค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งกว่า การกระตุ้นจิตวิญญาณ เปิดใช้งานหรือกระตุ้นศักยภาพดั้งเดิมของจิตวิญญาณกระบวนการนี้ เกี่ยวข้องกับการเปิดจักระ โดยเฉพาะจักระสูงเช่นจักระหัวใจและจักระมงกุฎที่ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาล และเชื่อมต่อกับ higherself เราจะสามารถเข้าถึงจิตที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเราในระดับที่เชื่อมโยงกับจักรวาล ในการปรับความถี่พลังงาน เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ให้เข้ากับความถี่ที่สูงขึ้น เช่นการใช้สมาธิการบำบัดพลังงาน หรือการตั้งเจตจำนง เพื่อปลดปล่อยพลังงานเก่าที่ไม่สอดคล้องกับจิตวิญญาณ และการปลดพันธนาการจากแมทริกโฮโลแกรม โครงสร้างที่โลกกายภาพแสดงให้เราเห็นมันเป็นผลผลิตของจิตสำนึกร่วมที่หล่อหลอมความเชื่อ ความคิดและความกลัวของเราเอาไว้ในรูปแบบที่ซับซ้อน หยุดยึดติดกับความเชื่อที่ว่าโลกวัตถุคือความจริงทั้งหมด และมองเห็นว่าความคิดและอารมณ์ ของเรามีบทบาทสำคัญในการสร้างความเป็นจริงนำไปสู่การเข้าใจว่าโลกกายภาพคือเวทีสำหรับการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่ที่สิ้นสุดของการดำรงอยู่ เมื่อเข้าตระหนักถึง ความจริงอย่างละเอียดลึกซึ้งสภาวะจิตใจ จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการ Ascension นำไปสู่การยกระดับจิตวิญญาณและพลังงานของเรา เพื่อเข้าสู่มิติที่สูงกว่ากระบวนการนี้ ไม่ได้หมายถึงการละทิ้งโลกกายภาพ แต่เป็นการอยู่ในโลกกายภาพในรูปแบบ ที่ตื่นรู้และสอดคล้องกับ ความจริงสูงสุดกระบวนการ Ascension นั้นเกิดขึ้นได้ ในหลายระดับทางจิตใจ การละทิ้งความกลัวอัตตา ความคิดที่ขัดขวางการเติบโตทางจิตวิญญาณ และการเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานจักรวาล การขยายจิตสำนึกให้ครอบคลุมถึงมิติที่สูงกว่าสำหรับทางกายภาพร่างกายของเราปรับตัว เพื่อรองรับพลังงานความถี่สูงเช่นการกินอาหารที่บริสุทธิ์ การดูแลสุขภาพและการสร้างสมดุลในระบบพลังงานที่รักทั้งหลายสภาวะตื่นรู้เกิดขึ้นเมื่อเราเริ่มตระหนักว่าชีวิตในมิติกายภาพไม่ใช่ทั้งหมดของการดำรงอยู่เราจะเริ่มค้นหา ความหมายที่ลึกซึ้งกว่า ผ่านการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ เช่นการทำสมาธิ การศึกษาความรู้เชิงลึกและการตั้งคำถามถึงความจริงของการดำรงอยู่ และอื่นที่เกี่ยวกับภายใน ซึ่งขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของจิตวิญญาณแต่ละดวงที่จะไม่เหมือนกัน เมื่อจิตวิญญาณถูกปลุกให้ตื่นแล้ว ผู้ที่ตื่นรู้จะพาตัวเองเข้าสู่กระบวนการชำระล้างพลังงาน และเรียนรู้ที่จะรักษาระดับพลังงาน เพื่อให้เกิดความสมดุลการชำระล้างพลังงาน เป็นการปลดปล่อยพลังงานเก่า เช่นความกลัวความโกรธ และความเสียใจ ซึ่งเป็นพันธนาการ ที่ยึดเราไว้กับมิติที่ต่ำกว่า การชำระล้างนี้อาจทำผ่านการบำบัดพลังงาน การทำสมาธิการทำ grounding หรือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิต และการอยู่กับธรรมชาติส่วนการรักษาความสมดุลทางพลังงาน เป็นการทำให้ตนเองมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ สังเกตความรู้สึกด้วยการวางใจให้เป็นกลาง เป็นผู้ดูไม่ตัดสินผู้ที่ตื่นรู้นอกจากจะให้ความสำคัญกับคุณค่าของพลังงานความสั่นสะเทือน และความถี่ที่สูงแล้ว เขายังมองเห็นความสำคัญของการปรับสมดุลของจักระและพลังงานภายในตัวเรา เพื่อให้สอดคล้องกับพลังงานจักรวาลด้วยการเปิดรับพลังงานจากแหล่งที่สูงขึ้นเช่นการรับพลังจากแสงจักรวาล หรือการสื่อสารกับ higherself ตัวตนที่สูงกว่า และการผสานพลังงานใหม่เข้ากับตัวตนปัจจุบัน และการนำความเข้าใจเชิงจิตวิญญาณ มาใช้ในชีวิตประจำวันเป็นการดำรงอยู่ในโลกกายภาพในสภาวะ ที่ตระหนักรู้ถึงความจริงสูงสุดเรียกว่าการเข้าสู่ความถี่ใหม่ และการเป็นช่องทาง ให้กับพลังงานที่สูงขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การกระตุ้นจิตวิญญาณ และการปลดพันธนาการ จากแมทริกโฮโลแกรมเป็นขั้นตอนสำคัญที่นำไปสู่กระบวนการ Ascension การเดินทางนี้ เป็นการยกระดับจิตสำนึกและพลังงานเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวตนและโลกภายนอก ที่เชื่อมโยงกับความจริงสูงสุดความรักและความสงบที่ลึกซึ้ง ขอกล่าวคำทักทาย ครอบครัวจิตวิญญาณด้วยความรักสำหรับบทความมีชื่อว่าเส้นทางแห่งการตื่นรู้ การปลดพันธนาการและการยกระดับจิตวิญญาณ สู่มิติที่สูงกว่าเพื่อนเพื่อนที่รัก เส้นทางตื่นรู้นำไปสู่การกระตุ้นจิตวิญญาณ และการปลดพันธนาการจากแมทริกโฮโลแกรมทางโลกกายภาพ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายสูงสุดคือการเข้าสู่กระบวนการ Ascension ยกระดับจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากการยึดติดอยู่ในความถี่ต่ำของโลกสามมิติไปสู่การตื่นรู้ และการดำรงอยู่ในมิติที่สูงกว่า 5D หรือมากกว่านั้น กระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับจิตใจจิตวิญญาณ และพลังงานของตัวเราเอง เส้นทางตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คือการเริ่มมองเห็น ความจริงที่แท้จริง ซึ่งซ่อนอยู่หลังภาพลวงตาของโลกกายภาพการตระหนักรู้ถึงการเข้าใจว่าตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในร่างกาย หรือบทบาทที่สังคมมอบให้ การตื่นรู้นี้เกิดขึ้น เมื่อเราเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต และเริ่มค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งกว่า การกระตุ้นจิตวิญญาณ เปิดใช้งานหรือกระตุ้นศักยภาพดั้งเดิมของจิตวิญญาณกระบวนการนี้ เกี่ยวข้องกับการเปิดจักระ โดยเฉพาะจักระสูงเช่นจักระหัวใจและจักระมงกุฎที่ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาล และเชื่อมต่อกับ higherself เราจะสามารถเข้าถึงจิตที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเราในระดับที่เชื่อมโยงกับจักรวาล ในการปรับความถี่พลังงาน เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ให้เข้ากับความถี่ที่สูงขึ้น เช่นการใช้สมาธิการบำบัดพลังงาน หรือการตั้งเจตจำนง เพื่อปลดปล่อยพลังงานเก่าที่ไม่สอดคล้องกับจิตวิญญาณ และการปลดพันธนาการจากแมทริกโฮโลแกรม โครงสร้างที่โลกกายภาพแสดงให้เราเห็นมันเป็นผลผลิตของจิตสำนึกร่วมที่หล่อหลอมความเชื่อ ความคิดและความกลัวของเราเอาไว้ในรูป